แม่เอาไปแม่เปิดให้นะ
เปิดยังไงอะ
แม่ยืนก็ได้
เปิดยังไงลูก
เปิดพ่อมันเปิดยังไงอะ
กดเฉยๆครับ กดเฉยๆมันก็นั่นแหละ มันมันแบตหมดเหรอ
เออ แบตหมดแล้ว
อ๋อเออ มันอยู่ตรงฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ไม่หมดแบตหมดแล้วลูก
แม่ขอโทษนะอ่ะ
เดี๋ยวอย่าไปเล่นมัน อย่าไปเล่นมัน
นี่ตรงนี้ตรงนี้น่าจะใช่นะ ตามหลักมันนี่เนาะ
นั่นคือใช้ไข่ควง
ไปไหน นิ่งอย่าไปมาดูนี่ก่อนลูก นั่น ไม่ใช่ขึ้นบนบ้านนะนิ่ง
ไม่มีอะไร
วินนิ่งมานี่แล้ว